กลุ่มเปิดอยู่ในขณะนี้ครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมกันได้เลยครับ วันนี้มีศิลปินรับเชิญก็ 119 บาทครับ ซื้อตั๋วเข้าเลย ติดต่อเข้าที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้เลยครับ แฟนๆ ในประเทศและต่างประเทศครับ ยินดีต้อนรับแฟนๆ สู่ความสนุกสนาน สามช่าจบแบบเท่ๆ
ไปฟังจบแบบเท่ๆ ซาวหน้าเวทีอีหลาเช็คซาวด์เพลงที่สองแล้วนะครับ
โอ้ยจะแม่ข่อยเมื่อย
จบแบบ
เมื่อยอีหยังล่ะ
เมื่อยังลูก
เท่ๆนะครับ
เมื่อน้ำกี่ผัวแล้วติ
พี่น้องเฮา
เมื่อยน้ำสุดดิ
หลายแห้งอีหลีนะครับ
บางอย่างหนึ่งคือเนาะ
หาแต่แล้วท่วงกูอีกล่ะ
ให้ว่าเนี่ย
เอาท่วงเอา
อุ้งอิงว่าคือบ่
คืออย่าง
คืองูเหลี่ยมอีหมานี่แม่
คืออันน่ะบ่แม่น
คือหยังลูก
อีหลา
คืออิหยังเกาะ
ใส่
เอา
กูถาม
อึ่งไข่แหม
โอ
โอ้ใคร
้ ขอไว้อะไรให้แก่มุกอุ๋งอิงด้วย อึ้งแม่ใคร
เบิ่งอีหยังก็คือเบิด
เปรียบอย่างมาเปรียบกูใส่อึ้ง
เอาก็คืออยู่ในบางครั้ง
โอ้ยมันบอกคืออึ้ง
คือหยัง
เฉียงค่ะ
โอ้
เอา
ขอบคุณ FC
ขอบคุณค่ะ
บักปอบนี่ใส่สุดเห็นเสียคือมาอีกแล้ววัน ขอบพระคุณ
น้องปายมา น้องปาย
ฮะ
เรื่องที่ลงแล้วเหรออาจารย์
เอา
อ๋อ
นักดนตรีลงไปรับประทานอาหารได้นะครับรับประทานอาหารดื่มปัสสาวะได้นะฮะ
อ๋อ ใช่ โอ้มันเป็นได้ไหม
ดื่มน้ำปัสสาวะ
คือว่าสั่น
ดื่มน้ำแล้วก็ไปเยี่ยวบ่เข้าใจที่มัน
อ๋อ
เอาน้องตันน้องตัน พระเอกตันอยู่ไหนเห็นถามกันหลอดๆอยู่วันนี้มีไหมมีไหม
อ๋อ FC พี่เต้พี่เต้พี่เต้
เอาให้พี่เต้ยหน่อยผัวพี่เวอร์นั่นน่ะ
อ๋อพี่เต้ย
เอาน้ำให้หน่อย
ลูกละลูกเคย
เดี๋ยวแม่จะมามิกเสียงประมาณ2 ทุ่ม
อีหลาเช็คซาวด์แล้วนะครับสองเพลงนะครับ
แม่ แม่จะมามีเสียงประมาณ2 ทุ่ม
วันนี้เขามีศิลปินรับเชิญ
มีแม่นะครับ
ยังไม่มีวันนี้ยังไม่มี
เอา
นะครับแต่ว่าจะมาเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มก่อนนะครับวันนี้จะมามิกเสียงก่อน
อ๋อ เชิญชวนขอบคุณก่อน
ส่วนจะเป็นท่านใดยังว่าท่านใดบอกดอกละมากว่าท่านหอด
จะเป็นศิลปินท่านใด
คอยว่าต้องแม่นี่เลย
แมน จ้า
เพราะฉะนั้นพี่น้องที่
เดาว่าเอาคอยเดาว่า
อยู่ในกลุ่มเปิด
เดา
ท่านเอิ้นแม่ไปพ่อจริงคุณอยู่
ไอ้จุดดังตุบ มวนบ่หญิงมวนบ่
กสิมวนตัวเนาะ
มึงเข้าใจว่าทองกูเป็นกองท่อมสันบ่
มันคักกว่ากล่องท่อมอีก
ไปเอาเงินสะกอนเอาเงินน้ำพีน้ำนองน้ำพ่อน้ำแม่เขาสะกอนคนน่ะ
ขอบคุณ FC ครับที่ให้
เกิดมีมากอะตลกก็กินเป็นเรื่องก๋วยเตี๋ยวนั่นเด้อ
ความ ที่ให้ความหักความแพงกับอีหลาน้อย
เอาอย่างไรเอาถือไปไว้ไปเมียนไว้
ครับผม
ตอนนี้นะครับพี่น้องที่มาหน้างานที่ยังไม่มีบัตรแข็งนะครับหรือมีบัตรแข็งก็ได้นะครับท่านสามารถไปแลกซื้อสบู่สมุนไพรอิงออน
ครับผม อ๋อ
เมื่อนี้หน้างานนะครับฮะ
เดี๋ยวบัดนี้ ขอถามในบัดที่นี่ท่านมีบัตรแลกซื้อแล้วนี่เขาได้เข้ามาเบิ่งทางในบ่
ว่า ครับ เขามาเบิ่งข้างในครับ
เอาได้สบู่แล้วก็ได้เข้ามาเบิ่งพร้อม
เพราะปกติแล้วราคาสบู่สมุนไพรอิงออนเราขายหน้างานเราขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปอยู่ที่ก้อนละ39 บาท
คนละ39บาท
ครับผมแต่วันนี้นะครับ6 ก้อนในราคาเพียง
200 บาทค่ะ แถมบัตรเข้างานหนึ่งใบค่ะ โอ้ย คือจับจูดมาแท้
เอาจังสิล่ะเล่นกับพี่พ่อต้องเล่นสิแล้วก็เล่นกับแม่เบอร์ <laughs> สบู่
200 บาทได้สบู่
200 บาทนะครับเข้างานนะครับ
200 บาท
บัตรเข้าชมงาน120 บาทแม่นพ่อแม่120 บาทนะครับท่านสามารถถือสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ1ชุด6ก้อน
ยี่ร้อย หกก้อนนี่
นะครับถือก้อนละ13 บาทอย่างนี้มือนี่
หกก้อนนี่เขาไปซื้อที่น้ำเซเว่นนี่
ก้อนละ39 บาทครับ
คนละ39 บาท
200 200บ่อยู่
240 กว่าบาทนะครับ
เมื่อนี้ซื้อ200ในบัตรของงานได้สบู่หกก้อนถูหน้าก็ดีถู
ครับ
เฮ้
หลังก็ดี
ยา
ยถูยัง
ถูหน้าก็ดีถูหลังก็ดี
เออ
ถู
พ่อ
ช่องเจ็ดสีกับเขา
<laughs> นะครับหรือท่านมีบัตรแข็งนะครับท่านมีบัตรแข็งที่จะเข้างานสามารถไปแลกซื้อได้เช่นกัน
อาโชว์แผ่นหลัง แมน
นะครับพี่น้องครับเอาบัตรไปยืนในเพิ่นเบิ้งปั๊บแล้วก็เพิ่มเงินอีกเท่านั้นนะครับ
เงินอีกผู้ใดมีบัตรคนจนกับบัตรคนจนไปสแกน
อ๋อ โอ้ย
<laughs>
โมมีดอกห้าเบาไหล
หรือพี่น้องเขาที่บ่ท่านมีบัตรก็ซื้อบัตรไปซื้อสบู่สมุนไพรหรือซื้อบัตรก่อนก็ได้นะครับนี่น้องตันมาแล้ว
ครับ
น้องตันหน่อยพระเอกข่อยเป่าแช่งกับเป็นผู้ความสามารถหลายพี่น้องปรบมือตัวดังๆต้อนรับนะคะ
โอ้
น้องตันหน่อยหัวเสียไป
<laughs> นะครับพี่น้องนะครับเข้ามาสู่งานนะครับท่านที่มาบัตรแข็งแล้วสามารถนำบัตรแข็งไปยื่นกับที่ร้านนะครับและสามารถจ่ายเพิ่มนะครับ
อ๋อ
เพียง80 บาทเท่านั้น
ครับ
ครับผม
นะพี่น้องเข้านะครับที่ไม่มีบัตรแข็งก็ราคา120 บาทก็เพิ่มเงินอีก80 บาท
เฮ็ดได้ก็ได้ให้มันครบ200 บาท
เฮ็ดจังไรก็ได้ว่าแต่ให้มันแฉงมาแต่ตอน
แมนและอีกอย่างหนึ่งน้องอุ๋งอิงมานะครับวันนี้พิเศษสุดนะครับ
พิเศษ
วิว F Series Variety เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกท่านสามารถดาวน์โหลดบนมือถือดูผ่านเว็บได้ทุกที่เสียรายเดือนนะครับจ่ายรายเดือนหรือจ่ายรายปีก็ได้
ผู้ลางคนสิเข้าใจว่าอีหยังบ่แม่นดิอันนั้นเป็นเอฟวิว
ว่า ครับหลายผู้หลายคนมักหนังเกาหลีข้างไข่หนังเกาหลีซะเหลือเกิน
มักเบิ่งหนังโป้นี่ก็ได้คือกัน
ชาทิมนะเอา
เบิ้งหนังเกาหลีเบิ้งโบจากภาษาเพิ่นนะครับแต่ว่ากับมักเบิ้งแต่ตอนนี้นะครับวิวนี้นำมาฉายนะครับในแอปของเว็บไซต์นะครับท่านสามารถเข้าไปเบิ้งได้
แปลเป็นภาษาไทย
VIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
แมน
ตอนนี้ทางวิวเอาบัตรมาให้ผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบมาน้องอุ๋งอิงมา
แปลเป็นภาษา ไทยแล้วก็แล้วแปลเป็นภาษาอีสานเฮาพร้อม
ค่ะ
สำหรับวันนี้
จะแจกนะครับจะแจก
แจกยังอีกพอ
10 ท่านนะครับแจกบัตรนะครับแจกบัตรที่จะ
โอ้
ท่านสามารถเข้าไปในเว็บไซต์นะครับแล้วก็ไปสมัครนะ
อ๋อ
แจกนี่
ครับไปสมัคร
สมัครแอปดูซีรีส์เกาหลี
จะแจกยังไงเขาต้อง
มันจะมีหมายเลขรหัสที่จะเข้านะครับบอกว่าถ้า เขาเข้าไปในแอปของวิวท่านเขาจะ
โกพรีเมียม
เป็นระบบพรีเมียมเนาะตอนนี้เนาะ
ระบบโกลพรีเมียม
โปรพรีเมียมนะครับวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกอันนี้ปราดคือให้คักไทยนี่
ผมฟังบอก
ให้แล้วเนาะ
6 เดือนเลย
6 เดือนระดับพรีเมียม
พรีเมียมนะครับ 6 เดือน
พี่น้องรับรองว่าเขาไปแล้วเบิ้ง เห็นหอนหีเนี่ย
จะให้น้องอุ๋ง
ว้าย แจ้งว่าอย่างไรเว้ย
จะให้น้องอุ๋งอิงแจก10 ท่านเอา
10 ท่าน
ผู้ใดสิโชคดีวันที่นี่เอาไปลูกไป
เอา
อุ้ย
เขามีกติกาบ่ลูกเอา
จังสี่ มีกติกามีกติกา
แม่นค่ะ
เอากติกาให้หนู
มีกติกา กติกา
เลือกมาเอา5 ท่านก่อน
เอา5 ท่านก่อน
5 ท่านก่อน
เอากติกาเดี๋ยวคอยเห็นกติกาผู้ใดมีหูซ้ายสองข้างมาเอา
แล้ว
เอาที่สี่เอาง่ายๆซิงเกิลใหม่อุ๋งอิงชื่อเพลงอะไร
5 ท่านมา
มา
เพลงใหม่ล่าสุด
ยกมือค่ะพี่น้องอ่ะท่าน
5 ท่านครับ
มาตอบมาตอบ
เข้ามาเลย
เอาไทยเอาของนะเอาไทยเอาของ
นี่เอาพี่ผู้ชายมาตอบแล้วชื่อเพลงอะไรพี่
เอิ้นหานางเอกหน่อย
เอินให้พระเอกหน่อย
1 วัน กี่วิวครับ
1 วันกี่วิว
2 ล้านกว่า
ให้ไปเลย
กลัวเท่าไหร่กลัวเท่าไหร่
เอา
2 ล้าน 5
บ่ท่านถึงบ่ท่านถึง
นี่
ถึงแล้วถึง
มันไก่
เอา
แล้ว
แล้ว
2 ล้าน 2 ล้าน 2 แสน แต่ว่าก็เอาด้วยความ
เอา
ก็โอเค
ตั้งใจเอาให้อ้ายเล่า
ด้วยความ ตั้งใจเอาให้รถ
เอาให้เล่า
ด้วยความตั้งใจ
2,200,000
5 ท่าน5 ท่านเอาไปน้องอุ๋งอิง5 ท่าน2
เอาหาตันสักคน
ล้าน 4 คันลูกพี่นี่คือสิว่ามีโทรศัพท์เบิ่งวิวเราก็เบิ่งแล้วลักษณะเรา
2 ล้าน
มาจะใส่อี
คอย ให้2 ล้าน 4เลยว่าฉัน
พ่อใจหลายเราพ่อใจ
มันประมาณซื้อสิ้นเนี่ยเพราะสิว่าคอยให้2 ล้าน 4
แม่เราไปเจ้าประเทศเปลี่ยนเบิ้งเปลี่ยนเบิ้งเพราะอ้าว
นี่อีแม่แล้วตอนนี้เป็นพรีเมียม6
นี่เห็นมาเบิ้ง
เดือนเลย
มันมีแอปมาแล้วนี่
จ้า นั่นละกดเข้าไปเบิ้งมาที่นี่นะครับนี่รหัสบัตร
ถูกต้องเลย นี่ของแท้นี่ขออนุญาตยืมจะเข้าด้วยแม่เด้อ
ยืมเบิ้งหนังดิมันบ่มีหนังโป้ดอกเจ้ามักหนังโป้เท่านั้น
นี่ เอายืม บ่ให้เพิ่นเบิ่งหน้าแอปนี่หน้าแอปจะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่หน้าแอปนะครับนี่แม่ได้บัตรไปได้บัตรไป เอาไปสันเอานี่แฟนพันธุ์แท้เลย
แม่จะไปเปิดเบื้องหนังโป้แล้วมันจะยากอีพอเด้อ
บ่มี
เอากติกาต่อไปเหลือกี่ใบน้องอุ๋งอิงอยู่กับพ่อ4
จะเป็นซีรีส์หนังเกาหลี
ใบ
เอา
อยู่กับอุ๋งอิงเอาตอนนี้ยังไม่ครบไปอีกหนึ่งใบเอา บางหนึ่งครับตอนนี้เด้เรื่อยๆเล่าดิเด้เมื่ออยู่นี่
เอา
นี่อุ๋งอิง นี่ พี่เข้าไปดูแอปวิวได้ไหม นี่ยกมาให้ดูหน่อยแล้วถ่ายให้พี่มะโมนะครับ
ได้ มีแอปครับแอปมีแอป
โอ้ถ่ายรูป
โอ้
โอ้
ถ่ายรูปเอาจังสิเป็นอย่างเหลือสี่ใบสุดท้ายนี่
ถ่ายรูป มา
ผู้ใดมี
มีอย่าง
แอปวิวผู้ใดมีแน่แล้วอยู่
เอาใครที่มีแอปเหรอ เอามา เอา
โอ้ตากล้อง
ทั้งพุ่นเอาใครที่มีแอป
ครับ
เอา
วิวกันในเมืองกดเข้าไปครับแอปวิวมารับนะครับ
ใช่ เอา
พุ่นมือกล้องไปพุ่นนะ เอาฝากไปให้เล่าเนี่ยสนะ
ตากล้องตากล้อง อ๋อ
เลขงามตัวนี้
อันนี้ก็อยากได้ดอกนี่ก็ได้ เอาเปิดแอปวิวมาครับใครมีแล้วมา
เอาใคร ยังไม่สายนะครับรีบโหลดรีบโหลด
รถเรียบรถฮะ มือกล้องตายมือกล้องก็จะได้มาเบื้องน้ำกันมือเจ้าเบื้องน้ำกัน
มือแซกกับมีให้กันครับ
ฮะแน่เห็น
ฮะ
อาจารย์เดียกับมีให้กันครับ
โอ้ย
ว่าเอาไทยเจ้าของ
บอกให้เจ้าของเลยเอาใครเปิดมาครับเปิดแอปวิวมาพี่เปิดแอปวิวมาได้ยังเอาเมินเอามาแล้วนะครับมาอุ้งอิงมามอบให้พี่เขาลูก
มอบไว้ให้เป็น
มาเปิดแอปวิวมาครับเปิดแอปวิวมา พี่โมถ่ายภาพให้ด้วยมา
แอปวิวมาเด้ออย่าสับ
เปิดแอปวิวมาครับเปิดมาเปิดมาผู้ใดเปิดได้ก็เหลืออยู่3-4 ใบเหลือ4 ใบมา เปิดแอปวิวมาครับ
เปิดอย่างอื่นมาบ่ไหวได้เดากันนอก
อยู่น้ำพอเหลือ4 ใบพุทธนี่มา เรียก เรียกงามเลยพี่น้องพนะ
เพื่อไปยังว่า ถ้าเห็นผู้ชายบ่ได้ได้เพื่อนผู้นี้
ครับลูกทีเดียว
เอาอยู่นี่มันก็งามสุดตู่เดี๋ยวมันงามแต่ตัวเดียวนั่นทีเดียวนี่ เอาเปิดมามาใครมาไปถ่ายรูปเยอะเบอร์บ่ได้แล้วใบนั่นน่ะ
โอ้ย
เปิดแอปวิวมาครับเปิดแอปวิวมา
ตึกหลังตึกตด
ข้างใครเยอะเบอร์เลย เปิดแอปวิวมาครับ
เอาถ่ายกับมาถ่ายอยู่รอจุดไข่แม็กกูนี่ล่ะ
มาเปิดมาใครเปิดเจอแอปวิวครับมา
เวลาเรียนอยู่ว่าใดละลูก ทำบ่อยไหม
โอ้ย
เอากูก็มา
เอาพี่พูดเป็นตะไดว่าเอาแอปวิวเนี่ยเอา เพราะว่าเราต้องเอาแฟนพันธุ์แท้เลยนะครับวิว VIU นะครับเป็นแอปโหลดมาโหลดมาแล้วตอนนี้ชมฟรีนะครับหนังเกาหลีนี่พี่น้องภาคภาษาอีสานภาคภาษาไทย
เลือกภาษาได้เลย
เอาก็ได้ใช้
พี่น้องอย่าลืมพี่น้องอย่าลืมว่าได้6 เดือนนะค่ะเด้อสำหรับผู้มัก
6 เดือนนะครับบัตรอยู่ในมือผมสามารถดูฟรีได้6 เดือนเลยนะครับมาเดินมาแม่เดินมาเอาอิงมามอบลูกมา
มาแล้วเห็นไหม
อันนี้เป็นเลขสวยด้วยมาอุ๋งอิงมา
นี่แหละก็จะว่าคนไปคนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ด
จะไหนยังมาเสร็จ
กดเข้าไปนะครับกดเข้าไป
คนดวง
นี่
ไปยังมัน
ไปเก็บเห็ดไปเหยียบขี่
เอาเลขสวยอุ๋งอิงมอบให้ลูก อันนี้สวยไหม
โอ้
อันนี้จะบาท
งามอยู่
โอ้ย
โหลดไป